1 2 3 4
ฮัลโหล1 2 3เริ่ม อาจารย์นะครับนะใครบูชาผ้าไตรนะครับนะก็เรียนเชิญจะแม่จ๋ายายจ๋านะครับนะวันนี้ก็ถือว่านะครับก็เป็นวัดแรกเลยแม่นะครับนะวันนี้วัดไร่เหนือของเรานะครับนะวัดแรกเลยนะครับนะเดี๋ยววัดที่สองก็นำเราแม่วัดที่สามก็โน่นวัดสามัคคีชัยแม่เอานะครับก็เชิญจ้ะนะครับนะอุปถัมภ์ถวายพระไตรแล้วก็กอบแม่นะครับหนึ่งไตร รับขนมห่อใหญ่ๆแม่นะครับนะรับ พระนะครับนะนี่จะเป็น ท้าวเทพสุวรรณนะครับนะนี่ตรงนี้ไปองค์หนึ่งจ้ะนะครับ